สวัสดีครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป เพื่อจะมาแชร์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่ผมใช้งานอยู่ ก็คือแพลตฟอร์ม dero3.com แพลตฟอร์มนี้ใช้สำหรับในการซื้อขายเงินดิจิตอล รูปแบบในการเทรดแบบ binary option กราฟในการซื้อและขายใช้สกุลเงิน bitcoin เทรดในราคาของ bitcoin โดยใช้สกุลเงินดิจิตอล USDT ในการเทรด เว็บไซต์สมัครง่าย แล้วก็เว็บไซต์เรามีภาษาไทย มีเงิน demo ให้เราฝึกก่อนที่จะเข้าเทรดจริง ลงทุนขั้นต่ำอยู่ 5 เหรียญ การออเดอร์ขั้นต่ำของเรามีอยู่ 1 เหรียญ เท่ากับ 35 บาทเงินไทยของเรา ผลลัพธ์สูงสุดของเราที่ได้อยู่ที่ 95% มีแผนการตลาดสามารถทำรายได้ตลอดชีวิต มีความปลอดภัยระดับสากล เราเข้าถึงได้ตลอดเวลา ไม่มีวันหยุด มีโค้ชส่งสัญญาณและให้คำแนะนำตลอดเวลา ซื้อขายผ่านบัญชี หรือถอนไม่เกิน 10 นาที นี่คือ dero3.com ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ฉะนั้นผมขอจบลงแค่นี้นะครับ เจอกัน EP หน้า EP 3 นะครับผม ฉะนั้นขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ